สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพี่ศิสอนสร้างความสุขนะคะมาแล้วค่ะพี่ศินะคะอยู่ประเทศออสเตรเลียพี่ศิทำงานนวดนี่ค่ะองค์ปู่ชีวกของพวกเรานักนวดทุกคนนะคะที่ช่วยให้ทุกคนมีความสุขจากการนวดนะคะเป็นครูบรมครูที่สอนพวกเรานะคะแล้วก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรานั่นเองค่ะ ความทุกข์นะคะความสุขเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยวางนะคะ วันนี้นะคะพี่ศิจะมาตอบคำถามนะคะมีน้องๆถามมาว่า งาน ทำความสะอาดดูแลคนแก่มีไหมคะนะคะ มีค่ะแต่ว่างานทำความสะอาดและงานดูแลคนแก่เนี่ยนะคะเขาต้องใช้ใบ certificate นะคะแล้วก็ต้องคนที่เป็นภาษานะคะแต่ทำความสะอาดน่ะ อาจจะไม่ fix นะคะพี่ศิไม่คิดว่าไม่ fix นะคะแต่ว่าเป็นงานที่สำคัญนะคะคือเป็นงานที่คนออสซี่คนออสเตรเลียเขาทำกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ นายจ้างที่จะจ้างเราเนี่ยไม่ค่อยจะมีนะคะพี่ศิบอกไว้เลยว่ายากนะคะตรงนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นงานที่คนประเทศออสเตรเลียเขาทำกันและทาง รัฐบาลหรือ ประเทศของเขานะคะไม่อนุญาตนะคะให้รับคนต่างประเทศเข้ามาในงานที่คนออสซี่ทำนะคะ ถ้าจะรับก็ต้องรู้จักกับนายจ้างจริงๆและเขาจะจ้างเราจริงๆนะคะและให้เขาเนี่ย รับรองเรามาหรือเขาเรียกว่าอะไร contract หรือว่าสปอนเซอร์ support เรานะคะให้มาทำงานนะคะนั่นก็จะเป็นวีซ่าwork and holiday ก็มีนะคะตรงนี้เดี๋ยวพี่ศิเอามาเล่าให้ฟัง work and holiday นะวันหลังนะ ในลักษณะนี้จะเป็นวีซ่าที่นายจ้างจ้างคนงานเนี่ยมันก็จะเป็นวีซ่าที่ ทำงานนะคะวีซ่าทำงานตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะคะถ้าใครสนใจลองไปปรึกษาเอเจนซี่ดูนะคะเพราะว่าพี่ศิไม่ได้เป็นเอเจนซี่แล้วก็ไม่ได้รับทำวีซ่าอะไรทั้งสิ้นค่ะเพียงแต่มีน้องถามมาพี่ศิก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะแต่ทางเอเจนซี่เนี่ยน่าจะให้ข้อมูลรายละเอียดที่ ละเอียดมากกว่าพี่ศินะคะแล้วก็ถูกต้องนะคะแต่ตามที่พี่ศิรู้พี่ศิตอบได้เท่านี้นะคะแต่น้องบอกอีกคนถามว่าแล้วมีรู้จักกับคนนายจ้างไหมคะมีนายจ้างต้องการไหมอย่างนี้นะคะ นายจ้างเนี่ยนะคะ ตามที่พี่ศิดูรายละเอียดนะคะตอนหลังมาของวีซ่า subclass 400 หรือวีซ่าทำงาน3เดือนหรือ6เดือนเนี่ย ยากค่ะยากมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาจะ จะ ต้องคุณสมบัติของเราเนี่ยนะคะ จะต้องมีในงานทำอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ แล้วนายจ้างของเราที่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีหนังสือ อนุญาตให้คุณน่ะมาทำงานที่ประเทศออสเตรเลียภายในเวลา 3 เดือนหรือ 6 เดือนนั่นเองนี่อันนี้พี่ศิว่ายากตรงนี้นะคะ แล้วอย่างหนึ่งคือ มันก็ต้องเป็นงานที่คนออสเตรเลียไม่ทำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมันเหมือนกับยากนะคะพี่ศิว่ามันจะยากนะ น้องๆขาที่ถามพี่ศิมานะคะ แต่ว่าความเราคนเราไม่หมดหวังนะคะ ถ้าอยากมาจริงๆ ลองค้นคว้าดูนะคะว่าวีซ่าที่สามารถมาทำงานได้ตอนนี้มันเป็น work and holiday ค่ะ แต่ตรงนี้มันจะต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษนะสอบ IELTS 5 หรืออะไรประมาณระดับ 5 ระดับ 4 เนี่ยค่ะพี่ศิไม่แน่ใจนะ อันนี้พี่ศิมาขอตอบให้น้องๆฟังก่อนนะคะ แล้วพี่ศิน่ะได้แนะนำนะคะเว็บไซต์หนึ่งที่เขาเป็นเอเจนซี่อยู่แล้ว แล้วก็ เขาให้ความรู้ตรงนี้ดีมากเลยนะคะ เข้าไปติดตามนะคะ Get Visa Easy ค่ะ เขาเป็นเอเจนซี่อยู่แล้วนะคะ น้องๆ ลองทักไปถามเขาดูนะคะ ข้อมูลของเขาน่ะมีอยู่แล้วนะคะนายจ้าง หรืออะไรเนี่ยเขาทำวีซ่าเขามีอยู่แล้วค่ะ ยังไงน้องๆกลับไปตามไปถามเขาดูนะคะ แต่พี่ศิบอกไว้ก่อนพี่ศิไม่ได้รู้จักเขาเลย ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะคะ เพียงแต่พี่ศิดูในเว็บไซต์แล้วเขาเป็น เอเจนซี่รับทำนะคะมานานนะคะหลายปีนะคะพี่ศิก็น่าจะมั่นใจว่าเขาเป็นเอเจนซี่ที่ ดี perfect นั่นแหละค่ะนะคะอันนี้พี่ศิไม่แน่ใจไม่การันตี แต่ก็ให้น้องๆไปถามรายละเอียดดูนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ แต่ถ้าอยากมาเที่ยวอ่ะลองมาเที่ยวก่อนก็ได้นะ วีซ่าประเทศออสเตรเลียเขาจะมีวีซ่าท่องเที่ยวที่สามารถ มาเที่ยวได้นะคะ3 เดือนเลยทีเดียวนะคะ อยู่ครั้งหนึ่งได้ประมาณ 90 วันนะคะ ส่วนตัวพี่ศิเองน้องคนนึงถามว่ารับไหมสปอนเซอร์ได้ไหมพี่ศิยังทำไม่ได้นะคะ การที่เราจะสปอนเซอร์มาเนี่ยจะต้องมีเงินในบัญชีเยอะอยู่เหมือนกันพี่ศิมีไม่พอค่ะ <laughs> ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะคะ น่ารักจังเลยทุกคนเดี๋ยวพี่ศินะแต่ว่ามีอะไรมาทักทายถามพี่ศิได้นะพี่ศิแนะนำแล้วพี่ศิรู้พี่ศิจะให้ไปถามเขาดูอะไรอย่างนี้นะคะ พอมีแนวทางเราก็จะได้ช่วยกันนะคะ วันนี้พี่ศิขอมาตอบแค่นี้ก่อนนะคะน้องๆค่ะ สวัสดีค่ะ